สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอดาวอีกครั้งนะคะ ค่ะและเรื่องราวของในวันนี้นะคะ เราจะพูดกันถึงวัยที่ทรงคุณค่าค่ะ นั่นคือวัยรุ่นตอนปลาย หรือที่เรามักจะเรียกกันว่าวัยทอง คือท่านที่อายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไป สำหรับในคุณผู้ชายเนี่ยนะคะที่ 50 ปีขึ้นไปเนี่ย ศีรษะนะคะโทษนะคะหัวอาจจะเริ่มล้านแล้วนะคะนอกจากนี้ค่ะลงพุงชัดเจนสมรรถภาพทางเพศลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะในคุณผู้หญิงเองก็ไม่แพ้กันค่ะท่านก็จะมีเรื่องของลงพุงได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าฮอร์โมนเพศที่หมดจากการที่ประจำเดือนหมดเนี่ยจะทำให้เกิดการสะสมของไขมันหน้าท้องการย้ายกันของไขมันทำให้ท่านเนี่ยเห็นไขมันเป็นตอนๆเป็นย้วยๆนะคะมีหนอกนะคะขึ้นมาที่หลังนะคะนอกจากนี้แล้วที่เข่าก็จะมีก้อนไขมันเกิดขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายสิ่งที่เกิดขึ้นท่านอาจจะรู้สึกว่าทำไมเนี่ยเราเนี่ยค่อนข้างจะขี้ใจน้อยเหงาหงอยเศร้าส้อยลูกหลานพูดอะไรผิดนิดหน่อยก็รู้สึกหงุดหงิดนะคะรู้สึกอยากจะร้องไห้เนี่ยแหละค่ะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการที่ฮอร์โมนมันเริ่มผันผวนผิดเพี้ยนไปนะคะในวัยทอง สาเหตุมาจากความเสื่อมตามวัยระยะเวลาที่อายุของเราเนี่ยมากขึ้นนะคะมันก็ทำให้ร่างกายจิตใจฮอร์โมนหลายๆอย่างเสื่อมถอยลงแต่ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นกันทุกคนนะคะถ้าท่านไหนที่สามารถป้องกันดูแลสาเหตุเหล่านี้ได้นะคะเราก็จะไม่มีอาการอย่างนั้นค่ะเรื่องเวลาเราห้ามไม่ได้แต่ถ้าเราปรับนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินการนอนการขับถ่ายแม้กระทั่งเรื่องราวของเพศสัมพันธ์การปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวกับสังคมเนี่ยค่ะก็จะทำให้เราเนี่ยกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ หลายท่านค่ะพอเข้าสู่วัยทองวัย 50 ปีขึ้นไปสิ่งที่เกิดขึ้นจะสังเกตได้ว่าความ smart ของตัวเองลดลงนะคะส่วนสูงของตัวเองลดลงยกตัวอย่างอะไรยกตัวอย่างเช่นถ้าเรายืนส่องกระจกค่ะจะเห็นเลยค่ะว่ากระดูกเนี่ยเริ่มโค้งงอนะคะทรงของเราเริ่มโค้งงอส่วนหนึ่งมาจากกระดูกที่ผุกร่อนนะคะเปราะบางไปตามวัยอีกส่วนหนึ่งมาจากความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่กล้ามเนื้อเนี่ยมันเริ่มถดถอยลงนะคะทำให้สิ่งที่จะไปพยุงกระดูกก็ยิ่งถดถอยไปกันใหญ่สุดท้ายมันก็แสดงออกให้เห็นทางภายนอกทางที่เราเห็นกันชัดๆก็คือสรีระของเรานะคะจากที่ smart สูงใหญ่กลายเป็นว่าดูแคระแกนลงนะคะ สำหรับการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษาอย่างแน่นอนนะคะ การป้องกันที่ดีนั้นนะคะ ก็กลับมาค่ะที่วิถีชีวิตของเรานะคะ การกิน การนอน การขับถ่ายนะคะ การกินกินอะไรยังไงบ้าง อาหารที่มีคุณภาพที่เหมาะสมนะคะ ก็คือกลุ่มอาหารที่ไม่โทรมสุขภาพ อันได้แก่อาหารกลุ่มที่ไม่มีน้ำตาลสูง เพราะอาหารน้ำตาลสูงไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์แอลกอฮอล์ต่างๆ รวมถึงน้ำอัดลมน้ำผลไม้ที่มีรสหวานนะคะ อาหารกลุ่มน้ำตาลเหล่านั้นนะคะ มันจะทำให้เกิดภาวะเลือดเป็นกรด เมื่อเลือดเป็นกรดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรทำให้กระดูกเนี่ยนะคะ ซึ่งมีแคลเซียมเนี่ยแคลเซียมจะออกมาจากกระดูกเพื่อมารักษาสมดุลในเลือด ดังนั้นก็มีแนวโน้มที่จะกระดูกพรุนกระดูกเปราะกระดูกบางได้นะคะ นอกจากนี้แล้วอาหารที่มีประโยชน์ก็คือกลุ่มอาหารโปรตีนนะคะ โปรตีนต้องเป็นโปรตีนคุณภาพ เป็นแคลเซียม และเป็นกลุ่มวิตามิน ดังนั้นค่ะอยากให้พวกเรามาประเมินกันว่าอาหารที่เราได้รับนั้นเหมาะสมแล้วหรือยัง ถ้าอาหารที่เราได้รับไม่เหมาะสมเนี่ยแนะค่ะว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีก็อาจจะเป็นตัวช่วยหนึ่งสำหรับท่านนะคะ นอกจากนี้แล้วการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายที่เหมาะสมก็คือการออกกำลังกายที่ไม่หนักจนเกินไปนะคะ มีการกระแทกกระดูกยกตัวอย่างเช่น การเดินเร็ว การจ็อกกิ้งนะคะ อาจจะเป็นการเดินบนลู่วิ่งนะคะ treadmill ก็ได้ หรือว่าเป็น air walker นะคะ การปั่นจักรยานอาจจะมีส่วนช่วยได้บ้าง แต่ยังไงก็อย่าลืมค่ะว่าจะต้องมีการออกกำลังกายเพื่อกระแทกกระดูกอย่างเหมาะสมด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วการนอนก็มีผลเหมือนกัน ถ้าท่านอดหลับอดนอนนะคะ ท่านนอนในเวลาที่ไม่เหมาะสม การฟื้นฟูดูแลสุขภาพ รวมถึงการดูแลสุขภาพกระดูกเนี่ยมันก็แย่ด้วย เวลานอนที่เหมาะสมก็คือช่วงราว4ทุ่มนะคะ จนถึงตี 2เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีการหลั่งของฮอร์โมนที่เรียกว่า growth hormone จะช่วยในการซ่อมแซมกระดูก ซ่อมแซมร่างกายโดยรวมด้วยนะคะ สำหรับในวัยอายุ 50 ขึ้นไปเนี่ยมันเป็นช่วงอายุที่ร่างกายเริ่มเสื่อมถอยลงตามธรรมชาติแล้ว ซึ่งเราเนี่ยสามารถชะลอความเสื่อมของร่างกายได้ค่ะ โดยหันมาช่วยกันดูแลปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ปฏิบัติตัวให้ถูกต้องเหมาะสม เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถยืดอายุร่างกายที่แข็งแรง เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปได้ค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะว่าจะดูแลสุขภาพยังไงให้สมกับเป็นรุ่นใหญ่ไฟกระพริบนั้น หมอดาวช่วยคุณได้ค่ะ ครั้งหน้านะคะ หมอดาวจะนำเรื่องราวดีๆมาบอก อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ